ประกันโควิด TQM ถูกยกเลิกต้องทำอย่างไร จู่ๆก็ได้รับจดหมายนะคะ แจ้งว่าให้เราสามารถขอคืนเบี้ยประกันได้ เนื่องจากบริษัทถูกยกเลิกนะคะ สงสัยอยู่นานเอเชียประกันภัย พอไป search ในอีเมลก็คือ TQM เป็นประกันโควิดที่เราซื้อไว้ตั้งแต่ตอนกลางปีเดือนเมษาที่ผ่านมานั่นเอง
ซึ่งบริษัทเอเชียประกันภัยมีฐานะทางการเงินไม่มั่นคงมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินนะคะ และมีปัญหาสภาพคล่องไม่เพียงพอต่อการจ่ายสินไหม
คปภ.จึงเข้ามากำกับดูแลนะคะ โดยเรามีสองทางเลือกก็คือขอคืนเบี้ยประกันส่วนต่าง หรือเราจะซื้อประกันต่อกับทิพยประกันภัย ซึ่งปรับการคุ้มครองให้เหมาะสมเฉพาะกรณีติดโควิดแบบโคม่าหรือเสียชีวิตเท่านั้น โดยเราสามารถจ่ายเงินค่ากรมธรรม์เพิ่มเติมในส่วนนี้คิดจากเบี้ยส่วนต่างที่เหลือ และยังได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ไม่เกิน ห้าร้อย บาท กรณีขอรับเบี้ยส่วนต่างคืนนะคะ สามารถทำออนไลน์ได้ เปิดอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะคะ เข้าไปที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช อาร์ พี เอส ขีด เอส อี วี ดอท จี ไอ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เตรียมเอกสารดังต่อไปนี้นะคะ กรมธรรม์ต้นฉบับหรือตัวสำเนาอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งผ่านอีเมลนะคะ บัตรประชาชน ใบเคลมหรือใบนัดชำระหนี้หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องที่ได้รับนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จนะคะ จะได้รับคำยืนยันหมายเลขทวงหนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ระยะเวลาขอคืนเบี้ยส่วนต่างนะคะ อยู่ระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้จนถึงปีหน้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ฝากเพื่อนๆแบ่งปันข้อมูลนี้เพื่อสิทธิประโยชน์ของคนที่คุณรู้จักนะคะ สำหรับเราเนี่ยอาจจะตกข่าวจริงๆแล้วบริษัทถูกยกเลิกตามประกาศตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาแล้ว แต่เข้าใจว่าเป็นเฉพาะสินมั่นคงที่เป็นข่าวดัง จริงๆแล้วมีหลายบริษัทประกันภัยยังไงลองตรวจสอบดีๆนะคะ ว่าได้รับจดหมายอะไรมาบ้าง และฝากกด subscribe ให้กับช่อง AquarTech ด้วยนะคะ